สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสวัสดีกลางวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันพี่ชายนะครับ กับวัตถุมงคลนะครับ พระปิดตานะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับ รูปรวมเลยนะ รวมเลยวันนี้ก็มีเจ้าสัวพันล้านนะครับ สมาคมตำรวจนะฮะจัดสร้างแล้วก็รุ่นดวงเศรษฐีนะครับ ที่พุทธาภิเษกที่วัดพระธาตุพนมนะครับ แล้วก็เงินล้านนะครับ รุ่นเงินล้านนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ มารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับ รับรองว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับ นะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยฮะรายการที่ 1 ครับ ขอนำเสนอในองค์นี้ครับพี่ชายนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับนี่ฮะตะกรุดทองแดง2ดอกนะครับ ด้านหลังเป็นตาโลโก้นะฮะนี่ฮะสมาคมตำรวจจัดสร้างนะครับนี่ฮะเลข code number 400นะครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่นะครับ250 บาทนะครับ รายการที่1ฮะรายการที่2ครับนะรายการที่2ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับนี่ฮะเนื้อเทาผงธูปนะฮะตะกรุดทองแดง3ดอกครับพี่นี่ฮะด้านหลังปิดแผ่นเงินนะครับ เลข code number หมายเลข6ตัวเดียวฮะรายการนี้นะครับนะขอที่280 บาทนะครับ องค์นี้ขอ280 บาทครับพี่ชายนะครับเลข code number หมายเลข6ตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการที่2นะครับต่อมารายการที่3นะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับน้ำเงินตะกรุดทองทิพย์2ดอกครับเลข code number 539ครับ539นะครับรายการที่3นะครับ539นะครับฮะสวยๆเลยนะครับ รายการนี้นะฮะเอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้250 บาทนะครับ รายการที่3ต่อมาเป็นรายการที่4ครับรายการที่4ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำเงินเหมือนกันเหมือนเมื่อสักครู่นี้ฮะเหมือนรายการเมื่อสักครู่ครับรายการนี้เลข code number 332ครับรายการนี้ก็250 บาทนะครับสำหรับรายการที่4นะครับรายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับเลข code number 217นะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้240 บาทนะครับ240 บาทนะครับพี่ชายสำหรับรายการที่5นะครับรายการที่6และอีกหนึ่งรายการท็อปพรีเมียมนะครับรายการนี้เป็นเนื้อ masterpiece นะครับเนื้อสายรุ้งองค์จินดามณีนะครับตะกรุดเงิน9ดอกนะครับตะกรุดเงินแท้9ดอกเลข code number นะครับหมายเลข195รายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับ400นะครับแบ่งปันให้พี่ที่400 บาทนะครับสำหรับรายการที่6นะครับนี่ฮะสวยงามนะครับรายการที่6รายการที่7นะครับรายการนี้พี่รายการที่7รายการนี้ครับเนื้อผงแร่นี่ครับเหล็กน้ำพีตะกรุดเงิน2ดอกครับนี่ฮะรายการนี้เลข code number 194ครับตะกรุดเงินนะองค์นี้ผมขอที่280 บาทนะครับสำหรับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับมาเป็นนี้องค์นี้พี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลนะครับนี่ฮะ108นะครับตะกรุดทองคำ1ดอกนะครับปิดแผ่นทองปิดแผ่นเงินนะครับหน้าหลังนะครับแล้วก็ปิดแผ่นทองหน้าหน้าครับนี่ครับตะกรุดทองคำนะครับนี่นะพี่นะตะกรุดทองคำนะครับเหลืออยู่องค์เดียวพี่นะครับ800 บาทพี่ชายสำหรับรายการที่8 800 บาทครับพี่ชายนี่ครับนะ ต่อมาครับรายการที่9รายการที่9ครับอีกหนึ่งรายการครับนี่เนื้อเดียวกันพี่ชายนี่ครับอีกหนึ่งรายการเนื้อเดียวกันเลขค้นเบอร์214ครับรายการนี้ก็เปิดแบ่งปันพี่ๆนะฮะที่800 บาทนะครับรายการนี้ก็เปิดแบ่งปันอยู่ที่800 บาทนะครับสวยงามพี่นี่ฮะสวยงามครับพี่นะสำหรับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10นะครับขอนำเสนอเป็นองค์นี้นะครับนะขั้นตะกรุด1ดอกครับเพราะตะกรุดเหลืออยู่องค์เดียวแล้วนะครับนี่ เลขค้นเบอร์435นะครับเลขค้นเบอร์435นะครับตะกรุดเหลือดอกเดียวนะ300 บาทนะครับเหลือดอกเดียวนะครับเป็นตะกรุดนะครับรุ่นคงกระพันนะครับเนี่ยเหลือดอกเดียวนะพี่นะตะกรุดเหลือดอกเดียวแล้วนะครับรายการที่10นะครับมาขั้นนิดนึงนะครับ ต่อมารายการที่11นะครับ11มาเป็นรุ่นเงินล้านนะครับ11มารุ่นเงินล้านรายการนี้เนื้อผงน้ำมันฮะตะกรุด3กษัตริย์นะครับรายการนี้เอาไปพี่ผมแบ่งให้200 บาทนะครับรายการที่12รายการที่11นะพี่นะ11นะต่อมารายการที่12ครับ รายการที่2รายการนี้มาเป็นเนื้อผงเนี่ยตะกรุด3กษัตริย์พี่ชายนะครับเลขคุณเบอร์464นะครับรายการนี้เอาไป200 บาทเช่นเดียวกันพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13ฮะ ดูพี่นะ รายการที่13นะครับรายการที่13นะครับ นี่ฮะ สวยงามพี่ชายตะกรุด3ดอกนะครับเลขค้นเบอร์81นะครับ รายการนี้เอาไป200 บาทนะครับ นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการที่15นี่พี่นะ14ครับ14ครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากครับกำไลนะครับเป็นกำไลข้อมือนะครับกำไลข้อมือทองทิพย์นะครับแล้วก็มีฝังพลอยนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นรายการพิเศษนะครับจะเป็นรายการพิเศษไม่มีลุ้นในรังนะครับองค์นี้เลขค้นเบอร์500นะครับรายการพิเศษขอ250 บาทนะครับแบ่งปันให้กล่องไม่เหมือนกันนะครับกล่องไม่เหมือนกันนะครับต่อมาเป็นรายการพิเศษอีกหนึ่งองค์ครับรายการนี้นะมาเป็นตะกรุดด้านล่าง2ดอกนะครับนะเลขค้นเบอร์นะครับนะ745นะครับรายการนี้ก็250 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการนี้250 บาทเหมือนกันครับพี่ชายรายการที่13นะครับ10เดี๋ยวผมนับแป๊บ 15นะ15นะพี่นะ ต่อมารายการที่16นะครับ16อีกหนึ่งรายการพิเศษเหมือนกันครับนะเลข code number 27นะครับรายการที่16รายการนี้ก็250 บาทนะครับนี่ฮะ250 บาทนะครับนี่ ต่อมาครับรายการองค์ ลังธรรมดาครับนะลังปกตินะครับมาเป็นเนื้อนี่ครับเนื้อจินดามณีนะครับฝังพลอยเม็ดใหญ่ๆครับ เลข code number หมายเลข24ครับรายการนี้นะฮะเอาไป220 บาทนะครับ220 บาทนะครับพี่ชายสำหรับรายการนี้ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ รายการที่17นะครับ220 บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่18นะครับ18รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดหน้ากากอัปปากล้าหรือหน้ากากเงินนะพี่นะเลข code number หมายเลข29ครับด้านหลังฝังพลอยเม็ดใหญ่ครับนี่รายการนี้เอาไป220 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่18ฮะนี่สวยๆเลย ต่อมารายการ19นะครับมาเป็นรุ่นดวงเศรษฐีนะครับพุทธาภิเษกนะฮะหลายเกจิคณาจารย์นะครับที่ระลึกครบรอบนะฮะ99 ปีนะฮะของสมาคมนะ วัดพระธาตุพนมวรวิหารนะครับนะหลวงปู่ศิลาแม่ตาเขียนยันต์อักขระให้นะฮะและเป็นประธานไฟ เกจินะครับนี่รายการนี้ฮะ มาเป็นรายการที่19เนื้อผงงาช้างงาตะกรุดเงิน1ดอกครับพี่ชายแล้วก็แข้งทองคู่นะฮะแล้วก็กำไลคู่แต่รายการนี้นะครับนะเลข code number นะครับหมายเลข27นะครับ300 บาทพอพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่19ต่อมารายการที่20ครับเลข code number 190นะฮะรายการที่20เลข code number 190รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีองค์ดำนะฮะตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่ครับนะรายการนี้เอาไป250 บาทครับรายการที่20ฮะ รายการ21ครับมาคมๆเลยพี่ชาย21มาคมๆเลยเลข code number 15ครับ กับเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะครับตะกรุดเงินแท้2ดอกครับรายการนี้เอาไป280 บาทครับนะฮะ280 บาทนะครับรายการ21นะครับ รายการที่22ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับตะกรุดเงินแท้2ดอกเลข code number 161ฮะหามเงินหามทองครับรายการนี้หามเงินหามทองครับพี่ชายนะครับรายการ24นี่ครับเนี่ย สวยเลย รายการที่22ครับพี่นะ22 280 บาทนะครับต่อมารายการที่23ครับนะ23ก็รายการนี้ฮะเป็นเนื้อผงแรกในพิตะกรุดเงิน2ดอกครับเลข code number 127ครับรายการนี้ก็280 บาทนะครับรายการนี้ก็280 บาทนะครับตะกรุดเงินแท้นะพี่ชายนะฮะต่อมารายการที่24ครับรายการที่24รายการนี้สวยครับเลข code number 141หามเงินหามทองรายการนี้เป็นเนื้อชานหมากหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับรายการนี้ขอ300 บาทนะพี่ชายแต่รายการหน้ากากจะสร้างน้อยนะครับ300 บาทพอพี่รายการที่24ฮะ ต่อมารายการ 25 ครับ อีกหนึ่งรายการจัดเต็มพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข 20 ฮะรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะตะกรุดทองทิพย์8ดอกกำไลทองคู่แข้งคู่มือทองครับรายการนี้ผมจัดให้พิเศษเลยครับนะองค์นี้ผมขอ350 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการ 25 นะครับ ต่อมารายการ 26 ครับรายการ 26 เลขค้นเบอร์หมายเลข46 ครับรายการ 26 เลขค้นเบอร์หมายเลข46รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองแดง2ดอกครับ นี่ฮะตะกรุดทองแดง2ดอกเลขค้นเบอร์46ครับรายการนี้รายการ26นะครับเอาไป220 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่27ครับรายการนี้นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข97รายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคล108หน้ากากทองแดงลงยาครับรายการนี้เอาไป350 บาทครับเซอร์ไพรส์ลงยานะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่ชายรายการนี้เป็นรายการที่28ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงนะครับตะกรุดเงิน1ดอกกำไลทองทิพย์คู่นี่ครับนี่เลขค้นเบอร์81นะครับเนี่ยเงินทองฝั่งข้างนะครับรายการนี้ยังไงก็ท่วมครับนะเอาองค์นี้ขอ280 บาทพอพี่สำหรับรายการ28นะครับ ต่อมาครับรายการที่29ครับรายการ29รายการนี้เลขค้นเบอร์69รายการนี้เป็นเนื้อว่านผงขมิ้นตะกรุดเงินแท้1ดอกหลังปิดเงินนะนี่หลังปิดเป็นเงินนั้นหนาเลยรายการนี้เลขค้นเบอร์69นะครับขอที่300 บาทนะครับ300 บาทพี่ชายนะครับสวยๆนะรายการ29ต่อมารายการที่30ครับนะหลงมาอยู่องค์หนึ่งพี่หลงมาอยู่องค์เดียวนี่ครับนะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับบอกเลยพี่จ๋านะว่าห้ามพลาดรายการนี้เลขคนเบอร์เลข93รายการนี้น่าเป็นหน้ากากนวะนะครับ นี่ฮะนวะเนี่ยเลยนะครับนะด้านหลังฝังพลอยใหญ่นะครับเลขคนเบอร์93ครับรายการนี้เป็นตัดชิดฮะ แบ่งปันให้พี่นี่ครับนะราคาเบาครับนะองค์นี้ผมขอที่300นะครับ350 บาทนะครับเหลือองค์ท้ายแล้วนะผมเคยเปิดอยู่400 500นะองค์นี้นะเอาไป350 บาทนะหลงอยู่องค์ท้ายครับได้มาใหม่นะครับรายการนี้ครับรายการที่23รายการที่30นะครับต่อมาเลยครับรายการที่31ฮะ รายการที่31เลขค้นเบอร์เลข19ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำคุกจีวรหลวงปู่นะครับตะกรุดทองทิพย์2ดอกรายการนี้เอาไปพี่250 บาทนะครับต่อมารายการที่32รายการสุดท้ายครับ รายการที่32รายการสุดท้ายครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าเงินครับกำไลทองทิพย์คู่ฝังเพชรครับเลขค้นเบอร์23ด้านหลังสวยๆด้านหน้าคมๆพี่นะครับรายการนี้เอาไป280 บาทครับแบ่งปันให้นะครับสำหรับรายการที่32ครับสำหรับนี้จะกราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้32รายการถูกใจตรงไหนนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางดีไลน์และเบอร์โทรนะครับจะส่งฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะอย่างไรฝากกดติดตามกด Subscribe กดติดตามมาด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนกันใครเพื่อนนะครับตอนนี้ขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับ